สลับไปดูการซ้อมรบนะคะระหว่างออสเตรเลียแล้วก็พันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริการวมไปถึงชาติอื่นๆซึ่งในการซ้อมครั้งนี้มีรายงานว่าออสเตรเลียได้ยิงขีปนาวุธพิสัยไกลเป็นครั้งแรกค่ะไปดูบรรยากาศการซ้อมกันนะคะตั้งแต่ช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมารายงานบอกว่ากองทัพออสเตรเลียยิงขีปนาวุธพิสัยไกลที่ติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกเป็นครั้งแรกนี่ถือว่าเป็นภารกิจสำคัญอันดับต้นๆของพันธมิตรสหรัฐในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกในขณะที่กองกำลังสหรัฐและสิงคโปร์ก็ใช้ระบบเดียวกันนี้ในการซ้อมรบร่วมด้วยค่ะ สำหรับระบบขีปนาวุธดังกล่าวนะคะเป็นระบบจรวดไฮมาสหรือว่าเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องที่ยิงไปได้ไกลถึง สี่ร้อย กิโลเมตรและติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกหุ้มเกราะ ระบบดังกล่าวเป็นที่ต้องการอย่างมากในความขัดแย้งระหว่างยูเครนและพันธมิตรสหรัฐในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกรวมไปถึงออสเตรเลียซึ่งกำลังปรับกำลังพลเพื่อรับมือกับกำลังเสริม กำลังทหารของจีนในภูมิภาค โดยวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะเป็นวันแรกของการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดของออสเตรเลียภายใต้ชื่อว่า Talisman Sabre โดยมีชาติพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นฝรั่งเศสเกาหลีใต้และสิงคโปร์จัดการซ้อมรบด้วยกระสุนจริงทางตอนเหนือของรัฐควีนสแลนด์แล้วใช้เครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า บี ของสหรัฐจม จรวดโจมตีรวมไปถึงขีปนาวุธพิสัยไกลจากภาคพื้นดินดำเนินการซ้อมรบค่ะ นอกจากนี้นะคะในการซ้อมดังกล่าวมีทหารเข้าร่วมมากถึง สี่หมื่น นายจาก สิบเก้า ประเทศซึ่งครอบคลุมพื้นที่หลายพันกิโลเมตรจากเกาะคริสต์มาสซึ่งเป็นดินแดนมหาสมุทรอินเดียของออสเตรเลียไล่ไปจนถึงทะเลคอรัลบนชายฝั่งทางตะวันออกของออสเตรเลียค่ะ